สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟี่จะมาสอนเทคนิคการปกปิดรอยสิว อยากให้ทุกคนนะคะ มีสมุดปากกาจดโน้ตจดเทคนิคเอาไว้นะคะ ฟี่ก็จะพยายามแชร์ทุกเทคนิค ก่อนหน้านี้นะคะ ฟี่ก็ได้ไป cleansing หน้าตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือการบำรุงผิวค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าการบำรุงผิวก่อนการแต่งหน้านั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนมาถึงแบบล้างหน้าเสร็จแล้วก็ลงรองพื้นเลยลงแป้งเลย มันไม่เกาะหน้านะคะ แล้วผิวของเราเนี่ยหลังจากล้างหน้ามามันจะสูญเสียความชุ่มชื้นไปเนาะ และไอ้ความชุ่มชื้นนั่นเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวการสาเหตุหลักเลยนะ ที่บางคนมีปัญหาว่าเฮ้ยทำไมรองพื้นไม่ติดแต่งหน้าไม่อยู่ทนทั้งวันทำไมหน้ามันมันเพิ่มขึ้นนะคะ พี่จะพูดถึงเทคนิคของอาจารย์ JungSaemMool ก่อนนะ ก็คืออาจารย์ JungSaemMool เนี่ยเขาจะสอนเลยว่าผิวของเรานะคะ ก่อนการแต่งหน้าเนี่ยเราต้องเตรียมผิวของเราให้เป็นเหมือนโมจิอะนึกภาพโมจินะหรือโฆษณาของฮาดาราโบะก็ได้ค่ะ เคยเห็นไหมที่ว่าเวลาเขาตบหน้าในโฆษณาเนาะแล้วมันก็จะมีความแบบหนึบฟุบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นแหละเป็นตัวที่บอกว่าผิวของเราอะพร้อมสำหรับการแต่งหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงฟี่จะมาลงให้ดูกันเนาะว่าผิวโมจิอะที่แท้ทรูมันต้องเป็นยังไงค่ะ ตัวแรกที่ฟี่จะใช้เป็นของ Laneige เนาะช่างแต่งหน้าเกาหลีใช้กันเยอะมากเลยฟี่ก็ไม่พลาดที่จะไปซื้อตามค่ะ ฟี่ก็จะเหยาะๆนะคะ จุ๊บๆๆนะสักประมาณหนึ่งนะคะฟี่จะ warm ที่มือก่อนเพื่อให้มันพร้อมซึมเข้าสู่ผิวนะคะ หลังจากนั้น ค่อยๆกดค่ะ กดลงไป แต่บางคนก็คือ warm แบบเป็น1 นาทีก็ไม่ได้นะ มันก็เข้าไปที่ฝ่ามือเราหมดเนาะก็ warm สักประมาณนึงแค่ประมาณ 3-4 วิอะค่ะ หรือ 3-4 รอบก็พอ แล้วก็กดให้ทั่ว สังเกตว่าเวลาฟี่ลง Skincare นะคะ ฟี่ไปทั่วหน้าเลยนะ ทั่วหน้าไปจนถึงคอเลย เคยมีนักเรียนหลายคนค่ะมาเรียนกับฟี่นะ เราก็ลง Skincare แค่ตรงเนี้ย แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมคะ เพราะว่าเราทำมาเป็นเวลานานใช่ไหม แบบช่วงบริเวณกรอบหน้าแบบมีความสากหรือว่ามีความแบบผิวคล้ำ เพราะว่าลง Skincare ไม่ทั่วหน้า หลายๆคนฟี่เห็นเลยนะ ผิวตรงนี้ใสมากเลย ตรงนี้ใสมากเลย ตรงนี้คือหยาบกร้านเลยนะคะ เพราะว่ามันขาดความชุ่มชื้น และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือคอของเราค่ะ คอของเรานะ บอกเลยว่าคอกับมือเนี่ยเป็นจุดที่ผู้หญิงหลอกไม่ได้เลยว่ามีอายุนะคะ โอเค ตอนนี้ฟี่รู้มาว่าคอนะก็มีแบบเทคโนโลยีอะไรที่มันจะดึงนะ แต่ราคามันก็ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการจะรักษาเนี่ยมันยากมากกว่า การป้องกันมันง่ายกว่านะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมลง Skincare ที่คอนะ แต่เวลาลง Skincare ที่คอห้ามลงแบบลูดลงอย่างนี้นะ เพราะไม่งั้นมันจะยิ่งเหี่ยวนะคะ ให้ทุกคนดันขึ้นค่ะ ยกขึ้นลูดขึ้นลูดขึ้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปที่ฟี่จะลงนะคะ ก็จะเป็นเซรั่ม เซรั่มวันนี้ที่ฟี่จะใช้ก็จะเป็นของ Innisfree ตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนเป็นสิวเนาะ ฟี่ก็จะบีบมาประมาณ ใกล้หมดแล้วเหรอ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณ 3 ปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วฟี่ก็ warm เหมือนเดิมค่ะ เวลา warm แล้วครีมมันจะแบบซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายกว่านะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ eye cream เพราะถ้าเราไม่ลง eye cream นะคะ ใต้ตาเราเนี่ยแห้ง crack แน่นอน เคยเป็นไหมคะ ลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วแบบพอเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ย โอ้โห ตกเป็นริ้วตกทุกร่องริ้วรอยของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้น eye cream ค่ะคือสิ่งสำคัญ วันนี้ที่ฟี่จะใช้นะคะจะเป็นของ Bobbi Brown ค่ะ นิ้วที่ฟี่ชอบใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือนิ้วนาง เพราะว่านิ้วนางของเราเนี่ยเป็นนิ้วที่มีแรงน้อยที่สุดนะคะ บวกความที่ใต้ตาของเราเนี่ยมันเป็นแค่หนังบางๆนะคะ เราอย่าลงน้ำหนักเยอะไม่ฉะนั้นเนี่ยใต้ตาเราจะช้ำได้นะคะ พอลงเซรั่มไปแล้วสิ่งที่สำคัญต่อจากนี้ก็คือมอยเจอไรเซอร์ค่ะ เพื่อล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็จะเป็นของตัวนี้ค่ะ Embryolisse นะคะ ตัวนี้ช่างแต่งหน้าเกาหลีก็ใช้กันเยอะมากเลยนะ เนื้อเขาจะดูเหมือนแบบเหมือนจะข้นนะคะเดี๋ยวพี่จะบีบให้ดู แบบนี้ เห็นไหมไม่มีย้อยไม่มีอะไรเลย แต่มันจริงแล้วมันเป็นเนื้อเจลนะคะพี่จะลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ พี่จะ tap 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 นิดนึงหลังจากนั้นค่ะพี่จะใช้น้ำหนักมือ รูดขึ้นนะคะ แล้วก็ตบตบเวลารู้สึกว่าครีมไม่ซึมเข้าผิวนะคะ เทคนิคของคนเกาหลีญี่ปุ่นค่ะ ตบค่ะ แต่ตบเบาๆนะไม่ต้องตบแรง ตบตบตบคนไปว่าวิธีการเช็คนะว่าผิวของเราเริ่มเป็นโมจิหรือยังนะคะ ให้ทุกคนลองทำแบบนี้ เห็นไหมคะ ถ้ามันเริ่มมีความหนึบติดหน้าเนี่ยแบบนี้ได้แล้ว แต่ถ้าทุกคนลง Skincare แล้วแบบยังมีความแบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บแล้วก็ไม่ติดมือค่ะ นั่นแสดงว่าเรายังลง Skincare ไม่ซึมดีพอ มันก็จะเปียก แล้วพอเราแต่งหน้าตอนที่หน้าเราเปียกก็ขุยก้อนขี้ไคลยางลบแบบขี้ไคลยางลบทุกคนเคยเป็นไหมคะ มันก็จะเกาะเกาะเกาะตัวกันน่ะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลนะคะ ถ้าทุกคนแต่งหน้าแล้วอยู่ดีเกิดขึ้นมาเป็นคราบก้อนขี้ไคลให้รู้ไว้เลยว่าอ๋อฉันยังลง Skincare ไม่ดีนะคะ หรือใครที่มีไรผมเยอะอย่างฟี่มีไม่เยอะใช่ไหมอย่างบางทีเวลาฟี่เห็นนักเรียนบางท่านนะคะโอ้ไรผมเต็มเลย แล้วเวลาลง Skincare ก็คือครีมไปกองอยู่ตรงเนี้ยให้ระวังนะคะ พวกก่อนที่จะแต่งหน้าทุกครั้งนะคะฟี่จะลงลิปมันก่อนนะคะ ลิปมันที่จะใช้วันนี้ก็คือของกลาวูค่ะ กลาวูเนี่ยตื่นมาแล้วยังรู้สึกว่าแบบมีอะไรเคลือบปากเราอยู่แล้วแบบชุ่มชื้นมากนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะผิวของฟี่ก็พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าฟี่ขอพูดนิดนึงมันมีคำถามโลกแตกค่ะ ควรลงรองพื้นก่อนแล้วตามด้วยคอนซีลเลอร์ไหมคะ หรือลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วตามด้วยรองพื้นอันไหนถูกต้องคะอันนี้ฟี่ขอให้แบ่งเป็นตามสภาพผิวละกัน สมมุติว่าเราเป็นคนมีรอยสิว แต่ว่า texture หน้าของเราค่อนข้างเรียบเนียนนะคะ ไม่มีความนูนของสิว ไม่มีหลุมสิวที่ชัดเจนเนี่ยฟี่แนะนำว่าให้ลงรองพื้นก่อนก็ได้ เพราะบางทีรองพื้นที่เราใช้เนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะปกปิดร่องรอยต่างๆได้ ก็ทำให้เราลดการใช้คอนซีลเลอร์ลงไป แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ร่องรอยอารยธรรมเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความนูนของสิวหลุมสิวใดๆก็ตามเนี่ย การใช้คอนซีลเลอร์ก่อนจะช่วยเหมือนไปเกลี่ยทางเกลี่ยหน้าของเราให้ดูเรียบเนียน แล้วพอใช้รองพื้นตามเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนแบบเป็นผืนผ้าผืนเดียวกันนะคะ ฟี่จะลองลงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ สังเกตว่าข้างเนี้ยฟี่จะมีแบบรอยเยอะใช่ไหมฟี่จะลงด้วยคอนซีลเลอร์ก่อน ส่วนข้างนี้ฟี่จะลงด้วยรองพื้นก่อนแล้วตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้นะคะคอนซีลเลอร์ที่เราจะใช้เป็นของ Hourglass ค่ะ แน่นตึบจริงๆนะคะ ฟี่ไม่แนะนำเลยนะคะ กับการที่ให้เอาแบบ ตัวผลิตภัณฑ์ ตัวแปรงแบบนี้ค่ะมาป้ายที่หน้าเลยทันทีนะคะ 1 เราจะได้ปริมาณที่เยอะเกินไป 2 มันไม่ได้รับการ warm นะคะ มันก็จะทำให้หนา มันอาจจะติดแค่แป๊บเดียวอะแล้วพอเราขยับหน้าหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม มันด้วยความที่มันเยอะเกินไป มันก็จะแบบ crack แตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดซะว่าหลังมือของเรานะคะ เป็นเหมือนจานสี พักทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่หลังมือ warm ก่อน warm ก่อนนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อที่ดีที่สุดก่อน และอย่างเงี้ยเวลาที่เราออกมาจากแท่งใช่ไหมคะ มันจะมีความเย็นอยู่ข้างใน มันยังไม่เป็น best formula มันยังไม่เหมาะสำหรับการใช้ มันเหมือนต้องอุ่นต้อง warm เขาก่อนนิดนึงนะคะงั้นฟี่ก็จะพักไว้ที่หลังมือแบบนี้ค่ะ เนาะ เอาที่คิดว่าเราจะแบบพอใช้แล้วก็ค่อยๆเติมนะคะ ฟี่ก็จะ warm เวลา warm นะคะ ไม่ต้อง warm แบบกระจายไปทั่วหลังมือนะ ไม่อย่างนั้นสีมันก็จะหายกระจายไปทั่วหลังมือหมด แล้วเราก็จะไม่มีอะไรแปะหน้าเสียดายของนะคะ warm แค่สักประมาณนึงเนี่ย ระยะนี้นะคะ เราก็อย่า warm นานมากจนเกินไปไม่งั้นมันก็แห้งติดฝ่ามือเราหมดนะคะทีนี้ฟี่ก็จะ target ลงไปตรงบริเวณที่เราเป็นสิวแบบนี้นะคะ ค่อยๆกดลงไป นี่นะ สังเกตว่าฟี่โปะลงไปแล้วเนี่ย แต่ว่าฟี่นะคะ ไม่ได้แบบย้ำๆๆๆคือพยายาม กดโปะลงไปก่อน แล้วทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ มันจะดีกว่าการที่เราย้ำๆซ้ำๆเนี่ย มันเป็นการเติมเนื้อคอนซีลเลอร์ ดึงเนื้อคอนซีลเลอร์ คือทำซ้ำไปซ้ำมา แล้วมันก็จะกลับมาเห็นรอยสิวเหมือนเดิมนะคะฟี่ก็จะปกปิดตรงที่ฟี่เห็นว่ามีรอยสิวนะ สำหรับคนที่เป็น หลุมสิว บอกเลยว่าการที่คนเราเป็นหลุมสิวนะคะ ใช้มือไม่ได้ ใช้พัฟ cushion ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ มันไม่ดี เพราะนึกภาพไหมคะ เราเป็นหลุมแบบเนี้ย มันเป็นหลุมลงไปแบบเนี้ย ถ้าเราใช้แค่มืออะไรเงี้ย มันจะเหมือนปาดใช่ไหมคะ ไม่ว่าฟองน้ำหรือก็ตาม เราต้องใช้แปรงค่ะ เพื่อดันเอาคอนซีลเลอร์ใส่ลงไปนะ ฟี่ตรงเนี้ยฟี่แอบมีนิดนึงนะคะ ที่เป็นหลุมสิวนะ ฟี่ก็จะแต้มแบบนี้ค่ะ แตะแตะ อย่างนี้นะ แล้วก็กดลงไปค่ะ มันจะเข้าไปเติมร่องรอยต่างๆ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้อาจจะเห็นนะ ถ้าฟี่เอาแปรงไปแตะแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ค่อย blend มันจะ blend ได้ยากนะคะ เหตุผลเป็นเพราะว่าแปรงไม่มีความร้อนดังนั้นนะคะ ฟี่จะใช้นิ้วมือค่ะ ละลายขอบ นี่นะ ละลายขอบเห็นไหม มันจะ blend สวยเร็วมาก นี่นะ นี่นะ พอได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ฟี่จะใช้พัฟ cushion ค่ะ ฟี่อยากจะบอกว่าพัฟ cushion นะเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก มันเหมือนมือแต่ไม่มีความร้อน ในช่วงของการใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เราไม่ต้องการความร้อนค่ะ เพราะถ้าเราเอานิ้วของเราไปแตะคอนซีลเลอร์ที่เราโปะไว้นะ มันก็จะเป็นไงคะ ละลายทำให้เห็นร่องรอยอารยธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟี่ก็จะ tap ตรงไหนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ค่อยละลายเราก็ใช้นิ้วมือกดลงไปนะคะ ตบลงไป ไงคะ ดีขึ้นเลยเนาะอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าอยากเติมเติมได้นะคะ อาจจะเติมตอนนี้ก่อนนิดนึงก็ได้ หรือจะไปเติมหลังที่เราลงรองพื้นแล้วก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวฟี่ว่าฟี่ตอนนี้ฟี่ค่อนข้างเคลียร์ได้โอเคแล้วนะคะ รองพื้นวันนี้ที่เราจะใช้นะคะจะเป็นของL'oreal Infallible 24 Hour นะคะ ฟี่ชอบใช้ตัวนี้มากเลยเป็นของถูกและดีบอกเลยว่าซื้อซ้ำมาเกิน 6 ขวดแล้วมั้งเพราะว่าฟี่ใช้สอนแต่งหน้าด้วยนะคะ คือใช้กับตัวเองนะ ก็คือแบบดีอะดีอะคือปกปิดมาก แล้วก็คือถ้าลงน้อยก็ได้งานผิว ถ้าลงเยอะก็ดูตึบแต่ไม่หนาจนเกินไปนะคะเขาทำได้ดีเลยนะกับคำเคลมที่ว่า 24 hour fresh wear ก็ยังรู้สึกสดชื่นอยู่แม้ว่าจะแต่งหน้ามาแล้วเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนเคยแต่งหน้านานสุดเท่าไหร่คะ ฟี่เคยแต่งหน้านานสุด 46 ชั่วโมงนะคะ สมัยก่อนตอนทำอาชีพเก่านะคะ เมื่อก่อนฟี่เป็นแอร์โฮสเตสนะ ก็คือ land เสร็จปุ๊บก็คือไปเที่ยวจ้าไปกิน โอ้ยบอกเลยว่าสนุกมากชีวิตตอนนั้นนะคะ อายุประมาณ 22-23 นะ ก็คือ ไม่ได้นอน 46 ชั่วโมง ฉันก็ยังไหวนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าไม่รอดนะคะ ร่วงค่ะ ก่อนจะใช้รองพื้นนะ ฟี่จะแนะนำว่าให้ warm ไว้ที่พักไว้ที่หลังมือก่อน ก็จะ warm แบบนี้ ฟี่จะพักรองพื้นนะคะ ตรงบริเวณที่ เป็นจุดที่หนาของหน้าเรา ที่บริเวณส่วนแก้มตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ กดลงไปแล้วเฮ้ย มีเนื้อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถลงรองพื้นได้เยอะที่สุดของหน้านะคะ บางคนเนี่ยไปลงรองพื้นตรงนี้เยอะเลย แล้วเป็นไงคะ มันเป็นจุดที่บางอะจมูกเอย ใต้ตาเอย หน้าผากเอย พอเรายิ้มเอย มันก็จะเป็นแบบรอย crack ค่ะ ตอนเราเป็นเด็กไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเกิดมาถึงในวัย 30 แบบฟี่แล้วนะคะ เรื่องริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังอย่าให้ไปเน้น พยายามแบบให้ห่างออกมามากที่สุดนะคะ ฟี่ก็จะแต้มไปแบบนี้ค่ะ ตึ๊ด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  ฟี่ก็จะใช้พัฟ cushion ตบค่ะ เราจะไม่ใช้เป็นการกด ฟี่บอกเลยว่าการกดนะคะ กดแบบเนี้ย เราจะได้น้ำหนักมือที่ไม่ สม่ำเสมอทำให้บางจุดติดแน่นบางจุดติดเบานะคะ วิธีการใช้แบบเกาหลีจริงๆคือต้องใช้กับข้อมือแบบนี้ค่ะนะข้อมือเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ ตบค่ะเน้นตรงจุดนี้ก่อนแล้วเราค่อยๆค่ะ เอาที่เหลือเนี่ยปาดตรงช่วงบริเวณที่บางค่ะส่วนข้างนี้นะคะฟี่ก็จะมาลงรองพื้นเนาะใช้เป็นวิธีกดนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเยอะเกินไปนะคะเราสามารถปาดออกได้ เราเริ่มตบค่ะ แล้วฟี่ก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะฟี่ก็จะใช้นิ้วนะกดลงไปนะคะตรงที่เรามีปัญหา โป๊ะลงไปแบบนี้อย่าเพิ่ง blend นะคะ ให้ทุกคนระวังนะคือจะบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่มีรอยสิวเนี่ยช่วงบริเวณจุดมุมต่างๆเนี่ยฟี่ไม่อยากให้ลงมากเหตุผลเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหน้าของเราขยับเนี่ยปากตรงนี้เราขยับถ้าเราลงอะไรที่มันเยอะๆหนาๆเกินไปยังไงก็ crack นะคะดังนั้นทำใจค่ะที่เคยเป็นนะสมัยก่อนนะเพราะแบบฉันก็โปะโปะโปะอุดอุดอุดอัดอัดเข้าไปสุดท้ายพอระหว่างวันค่ะเยิน ประมาณนี้นะคะทิ้งไว้1 2 3 4 5นะคะแล้วใช้นิ้วสะอาดค่ะ blend ขอบ ต้องใช้นิ้วสะอาดนะถ้าเราใช้นิ้วเดิมเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราเป็นการเติมเนื้อผลิตภัณฑ์ลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้พับ cushion ค่ะ tap เบาๆ ดัง magic ค่ะ เห็นไหมคะว่าแบบข้างที่เราไม่ได้มีปัญหาหนักอะลงรองพื้นไปก่อนแล้วตามด้วยคอนซีลเลอร์ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนข้างนี้นะคะฟี่จะเก็บงานอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นรอยเข้มหนักมากเลยแล้วก็แอบมีหลุมสิวนิดนึง ค่อยๆโปะนะคะคือถ้าเราโปะไปแล้วรอบนึงแล้วมันไม่สามารถ cover ได้หมดอะเราสามารถโปะทับได้นะแต่เราจะแค่แบบว่าไม่ blend ซ้ำๆซ้ำๆแค่นั้นเองนะคะ3 4 5บอกเลยว่างานปกปิดอะไรพวกนี้ใจเย็นนะงานผิวอะคือถ้าอยากให้ดูเป็นผิวต้องใจเย็นแต่ถ้างานโบกอะแป๊บเดียวมันก็เสร็จค่ะแล้วทีนี้ก็ blend นี่ฟี่บอกถ้าใครเป็นหลุมสิวเนาะแนะนำให้ใช้กับ เป็นแปรงคอนซีลเลอร์แปรงที่เป็นซี่ๆนะคะ มันจะได้เติมเข้าไปในร่องรูขุมขนได้ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะฟี่ zoom in ก็มีบางจุดที่ฟี่ไม่ได้เลือกที่จะปกปิดเพราะฟี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหานะคะ หรืออย่างฟี่มีกระไม่รู้ว่ากล้องจะสามารถจับได้ไหมนะคะ ฟี่แบบเป็นคนที่แบบโอเคมากๆเลยกับการมีกระเพราะว่าเป็นกระที่มีมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไร โดยรวมของผิวตอนนี้คือใสมาก แต่ตอนนี้ที่ยังไม่ใสคืออะไรคะใต้ตาของฟี่นั่นเอง ซึ่งเป็นรอยคล้ำที่เกิดจากอะไรคะ ดูซีรีส์นั่นเองนะคะ การปกปิดบริเวณใต้ตาเนี่ย อย่างใต้ตาเราตรงนี้ฟี่จะมีปัญหาช่วงแบบครึ่งเหมือนครึ่งเสี้ยวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยฟี่อยากให้ทุกคนปกปิดแค่ตรงที่เรามีปัญหา แล้วเอาที่เหลือๆนะคะ เบลนไปตรงช่วงด้านหลัง แบบนี้ เสร็จปุ๊บใช้นิ้วนางค่ะ ให้ตั้งนิ้วให้ขนานกับรูปหน้าของเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไป อยากจะบอกว่าอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราดูหน้าตาไม่สดชื่นนะ ก็คือช่วงหัวมุมตาตรงนี้ค่ะ ตอนนี้งานผิวทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัวฟี่ก็จะมีเทคนิคว่าก่อนที่ฟี่จะลงแป้งเนี่ย ฟี่ก็จะรอให้มันเซ็ตก่อนโดยเขียนคิ้ว แต่งตาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาลงแป้งอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางทีถ้าเรารีบเซ็ตแป้งจนเกินไปอะค่ะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันแบบไม่เกาะยึดติดกันนะคะ อาจจะทำให้เกิดเป็นคราบได้นะคะ palette แต่งตาที่เราจะใช้นะคะ เป็นของ Canmake ค่ะ ของถูกและดีมีอยู่จริงอะจะใช้สีโทนประมาณนี้นะคะ พี่จะใช้สีนี้ทาทั่วเปลือกตาก่อน แล้วค่อยใช้สีนี้ทาครึ่งกลางตา
ใช้วิธีการกดถ้าอยากให้ได้สีชัดๆนะคะ ทาที่ครึ่งกลางตาค่ะ
ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าสีแรกกับสีที่2อะค่ะ มันจะไม่กลมกลืนกันเพราะมันเป็นคนละสีกันใช่ไหม เทคนิคส่วนตัวของฟี่นะคะ ฟี่จะแตะสีที่2ผสมกับสี1นิดนึง มันจะกลายเป็นสีกลางค่ะ แล้วฟี่ก็จะทาตรงกลางให้มันเข้ากัน มาลงแป้งกันดีกว่าค่ะ เอากระดาษทิชชู่นะคะมาซับ ค่อยๆกดนะคะ พยายามอย่าขยี้อย่าถูนะคะ วันนี้เป็นแป้งถูกและดีมีอยู่จริงในโลกนะคะ จะไม่เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแบบว่าคุณสมบัติในการเบลอรูขุมขน พี่จะใช้คู่กับแปรง buffer ของโซเอวาตัวนี้นะคะ 104 ค่ะ กดลงไปเลย พี่จะแทบแทบแทบแบบนี้นะคะ เอาออกนิดนึงที่หลังมือนะคะ แล้วก็กดลงไปที่ตรงจมูกก่อนเลยค่ะ Contour ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Too Cool for School ค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงตรงที่เป็นสิวนะคะ อย่าปาดอย่าถู ถ้าต้องผ่าจริงๆแนะนำให้ใช้เป็นการกดนะคะ สีปัดแก้มที่เราจะใช้วันนี้นะคะเอาเป็นแบบสีส้มเบาๆเนาะ ก็จะเป็นของ Hera ค่ะ ใครที่มีปัญหาสิวนะ พี่จะไม่แนะนำให้ใช้พวกแป้งที่มี shimmer หรือว่า blush on ที่เป็นแบบว่ามีวิงวิงนะคะ เพราะว่าพอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกวิงวิงกากเพชรมันจะไปตก แล้วก็เกาะอยู่ตามสิวของเราทำให้มันดูเยินดูแย่กว่าเดิมนะคะ พยายามใช้อะไรที่เป็นเนื้อ matte จะดีกว่านะคะ ลิปสติกที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของ NARS ค่ะ เป็นสี Joy Ride กับสี Knock Out นะคะ ทาสี Joy Ride ให้ทั่ว ริมฝีปากเลยนะคะ หลังจากนั้นพี่จะใช้สี Knock Out ค่ะ ทาช่วงกึ่งกลางปากของเรานะคะ ลิปกลอสที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ 3CE ค่ะ เป็นลิปกลอสใสๆเลย ทาแค่กึ่งกลางปากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคการปกปิดรอยสิวของฟี่ในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองฝึกกันดูนะคะ เวลาเป็นรอยสิวเนี่ยก็ลำบากใจมากๆเลยเนาะแต่เราก็ควรที่จะต้องมีวิธีการปกปิดที่ถูกต้องนะไม่อยากให้ทุกคนแบบโบกโบกโบกเกินไปนะคะเพราะแค่ทุกวันนี้ใส่หน้ากากก็อึดอัดจะแย่แล้วนะคะยังต้องมาแต่งหน้าหนาอีกไม่โอเคอะไม่โอเคเลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยอะไรอยากพูดคุยกันเรื่องความสวยความงามนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ หรือว่าสามารถเข้าไปที่Facebook TOFFYLOVELOVE Makeup ได้นะคะฟี่ก็จะมีการอัปเดต สามารถ direct message คุยกับฟี่ก็ได้นะ จะยินดีมากๆเลยค่ะ ก็ชอบคุยเรื่องความสวยความงามนะคะอย่างนี้ก็ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ